สำหรับผม ฟุตบอลไม่ได้เกี่ยวกับความฝัน มันเกี่ยวกับการอยู่รอด เด็กชายเชื้อสายแอฟริกันเกิดและเติบโตที่เบอร์ลิน ประเทศเยอรมัน วัยเยาว์ของเขาเต็มไปด้วยความยากลำบาก โดยความร่ำรวยไม่ได้สื่อถึงเงินทองหรือทรัพย์สิน แต่หมายถึงการมีอาหารให้กิน มีน้ำสะอาดให้ดื่ม และมีความปลอดภัยในชีวิต เขาต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่พร้อมกับมีความคิดในการพาครอบครัวไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เขาเล่าว่า วันหนึ่งผมเดินไปตามท้องถนนแถวบ้าน ผมเจอกับหญิงชราชาวเยอรมัน เธอดูเหมือนกับคนอ่อนแอ ผมเลยอาสาช่วยหิ้วกระเป๋า ช่วงเวลาวัยเด็ก ผมไม่มีวันลืมหญิงชราคนนั้นเลย เธอดูเหมือนจะหวาดกลัวผม เธอคิดว่าผมจะขโมยกระเป๋าของเธอ จากตรงนั้นเอง ความไร้เดียงสาของผมก็หายไป ผมตระหนักแล้วว่า นี่คือวิธีที่บางคนมองผมอย่างนั้นเหรอ ผมเกิดที่นี่ แต่สำหรับชาวเยอรมันบางคน กลับไม่ได้มองว่าผมเป็นชาวเยอรมันเหมือนกับพวกเขา มันเป็นเรื่องที่หวานอมขมกลืน เพราะเยอรมันคือประเทศที่มอบทุกอย่างให้กับครอบครัวของผม ที่เป็นผู้ลี้ภัยจากสงครามกลางเมืองในประเทศเซียร่าลีโอน หลายคนไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นที่นั่น แอฟริกาเหรอ แอฟริกาคืออะไร แค่ภาพของเด็กผอมแห้งที่หิวโหยที่ไปปรากฏอยู่บนหน้าจอโทรทัศน์ คุณจะรู้สึกแย่กับมันอยู่สักพัก และค่อยกดเปลี่ยนไปดูช่องอื่น นี่คือแอฟริกาในมุมมองของคนบางคน นี่คือโลกที่สาม และเป็นโลกที่ถูกลืม สิ่งที่ผมอยากพูดให้ชัดเจนคือ ครอบครัวของผมรู้สึกขอบคุณที่ได้มาอาศัยที่เยอรมัน นี่คือสวรรค์บนดิน ไม่มีเสียงปืน และไม่มีการทิ้งระเบิดในเวลากลางคืนอีกต่อไป เขาเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุยังน้อย โดยมีทีมระดับท้องถิ่นเป็นที่บ่มเพาะฝีเท้า โดยสไตล์การเล่นของเขาดุดันมาตั้งแต่แรกเริ่ม ไม่ใช่เป็นเพราะเป็นเด็กก้าวร้าว แต่ทุกย่างก้าวเกิดจากแรงขับเคลื่อนภายในใจ เช้าวันหนึ่งผมขอเงินคุณแม่เพื่อไปทัศนศึกษา มันเป็นเงินเพียงไม่กี่ยูโร อย่างไรก็ตามแม่ไม่สามารถให้เงินกับผมได้ สิ่งที่ทำให้ผมเจ็บปวดมาก ไม่ใช่การที่แม่ไม่มีเงินให้ แต่เป็นสีหน้าและแววตาของท่าน ผมรู้จักแม่ดีกว่าใคร สิ่งที่ทำให้ผมใจสลายคือ การที่รู้ว่าแม่มีความพยายามอย่างมากที่จะหาเงินมาให้ผม แต่ว่าเธอทำไม่ได้ จากวันนั้นผมสัญญากับตัวเองเลยว่า ผมจะต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และต้องพาครอบครัวออกไปจากจุดนี้ให้ได้ ตอนนั้นผมอายุเพียง 8 ขวบเท่านั้น ผมจำได้ว่า ตอนที่โทมัส ทูเคิลเข้ามาคุมทีมเชลซี เขายิงคำถามที่น่าสนใจ เราทั้งคู่เป็นชาวเยอรมัน แต่ไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ผมมีช่วงเวลาที่ยากลำบากที่เชลซี ก่อนที่ทูเคิลจะเข้ามารับตำแหน่ง ดังนั้นเขาเข้ามาและพยายามหาทางออกให้ผม เขาถามผมว่า ผมขอถามอะไรคุณหน่อยได้ไหม ผมเห็นคุณดุดันมากเวลาอยู่ในสนามแข่งขัน คุณเล่นด้วยอารมณ์ สิ่งเหล่านี้มาจากไหนกัน เราคุยกันนิดหน่อย ผมตอบกลับไปเพียงว่าแรงขับเคลื่อนของผมมาจากการเติบโตที่นอยเคิล ผมเล่นอย่างหนักหน่วงบนสนามคอนกรีต รองเท้าของผมเต็มไปด้วยรอยขาด และมีรูแหว่งเต็มไปหมด ผมเล่นแบบดุดันมาก ผู้คนเริ่มเรียกขานผมว่าแรมโบ้ ผมเล่นฟุตบอลราวกับว่าผมไม่มีอะไรมากมายต้องพิสูจน์ คุณรู้ไหมว่าผมได้ยินคำว่านายไม่ใช่คนที่นี่มากี่ครั้งแล้ว คุณรู้ไหมว่าผมถูกไล่ให้กลับไปแอฟริกากี่ครั้งแล้ว คุณรู้ไหมว่าผมถูกเรียกว่าไอ้มืดกี่ครั้งแล้ว ทั้งที่ผมเป็นเด็กอายุเพียง 8 ขวบ ผมถามพ่อด้วยความไม่เข้าใจว่าคำว่าไอ้มืดหมายความว่าอะไร เมื่อคุณเติบโตมาด้วยการถูกเรียกอะไรแบบนั้น คุณมีทางเลือกคือเพิกเฉย รักษาศักดิ์ศรี หรือลุกขึ้นมาต่อสู้ หลายครั้งที่ผมเลือกการต่อสู้ หลายครั้งที่ผมต้องหลั่งเลือด ความคิดเหล่านั้นทำให้ผมกลายเป็นนักฟุตบอล ความฝันก็คือความฝัน และผมทำทุกอย่างเท่าที่สามารถทำได้ ผมจะไม่เคยลืมถึงวันที่ผมต้องจากครอบครัวไปในวัย 15 ปี เพื่อเข้าอะคาเดมี่ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แม่ของผมร้องไห้ตลอดทั้งสัปดาห์ ท่านไม่อยากให้ผมไป มันทำให้ผมจุกอก ผมเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่ผมจะจากไปนั้น ผมบอกกับท่านไปว่า แม่ครับ สักวันหนึ่ง สิ่งที่ทำจะตอบแทนเรา และเราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง ผมปิดประตูหน้าบ้าน พร้อมกับคิดในใจว่า ผมก้าวออกมาแล้ว แต่ครอบครัวยังอยู่ที่นี่ ดังนั้นผมต้องแบกพวกเขาไว้บนบ่าสองบ่าด้วย ตั้งแต่วันนั้นกาลเวลาผ่านไป 14 ปีเต็ม ครอบครัวของเขาอยู่อย่างสุขสบาย เมื่อเขากลายเป็นนักเตะของสโมสรระดับโลกอย่างเชลซี และมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ยุโรป ส่วนในการเล่นระดับทีมชาติชุดใหญ่ หยาดเหงื่อของเขามอบให้กับดินแดนที่เปิดโอกาสทุกอย่างให้อย่างเยอรมัน ขณะที่รากเหง้าที่แท้จริงของครอบครัวอย่างเซียร่าลีโอน เขาก็ส่งเงินส่งทองส่งสิ่งของและความช่วยเหลือกลับไป โดยมีโครงการด้านการรักษาพยาบาลฟรีให้กับคนที่นั่นด้วย และเมื่อเขาหมดสัญญากับเชลซี เขาก็ได้ถูกทาบทามจากเรอัลมาดริด ทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปอีกครั้ง ให้ไปร่วมทีม เขาก็ไม่ได้ลังเลเลย ที่จะย้ายไปร่วมทีมราชันชุดขาว นี่คือเส้นทางบทใหม่ของเขา ANTONIO RUDIGER